ที่นี่วัดป่าเนรัญชรา ตำบลเปาะ อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษ <coughs> ตั้งกล้อง เพื่อจะถ่ายจันทคราสหรือ จันทรุปราคา ขณะนี้เวลา 18.47 มันเพิ่งโผล่ให้เห็น ขึ้นไปตั้งข้างบนแล้วแต่ก็ยังมืดอยู่ เพราะความที่มันมืดน่ะนะขอบฟ้าก็มืด ด้วยเมฆหมอก นะจันทรุปราคามันก็มืดมันบังจนมิดดวงขณะนี้มันโผล่ขึ้นมา อยู่ในช่วง ระยะเวลาอาทิตย์ก็น่าจะประมาณสัก 7:30 นะ มันก็เพิ่งโผล่ออกมาให้เห็นขอบ ก็จะตั้งกล้อง ไว้อย่างนี้จนกว่ามันจะหมดเวลา กล้องเนี้ย สามารถส่องมองเห็นหลุมพระจันทร์ได้อย่างดีเลย ถ้าอยู่ ที่ชายหาดแหละ คนทำสังวาสกันประมาณสัก2 กิโลเมตรเนี่ยกล้องนี้สามารถซูมถ่ายวิดีโอได้ มันจะ มีเวลา ถ่ายได้ถึงครึ่งชั่วโมง ก็คอยดูไปเรื่อยๆ ระยะเวลาที่มันจะหมดตามข่าวก็บอกว่า 18.57 ก็เหลืออีก10 นาทีครับ พอดีก่อไฟไว้ใกล้ๆในไล่ยุง ก็เลยมีควันรบกวนบ้าง อ้าว มานอนเฝ้าเหรอจ๊ะ การลอยกระทงหัวค่ำวันนี้คงไม่ค่อยสนุก เพราะว่าปกติแล้วมันจะต้องมีพระจันทร์เต็มดวงส่องสว่างกระจ่างฟ้า แต่วันนี้เกิดจันทรุปราคาเลยมืดหัวค่ำ ขณะนี้ก็มันกำลังจะคลายตัว คลายตัวไปเรื่อยๆ อีกจะประมาณไม่ถึง 10 นาทีมันก็จะผ่านพ้น ทางเหนือนี่ ก็จะมีการยิงปืนบ้างจุดพลุบ้างนะ เขาเรียกว่าไล่ กบมันกินเดือนไล่กบขายเดือนออกจากปาก <laughs> ความเชื่อของชาวบ้าน ที่นี่คงไม่ได้เชื่ออย่างนั้นเพราะไม่มีเสียงพลุเสียงปืนอะไรเลย ตามหลักโหราศาสตร์แล้วเนี่ย ก็คือความเชื่อนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเชื่อ คือหมอดูบางคน ก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำมาหากินกับเรื่องดวงดาว นะว่า เป็นแบบนี้แล้วมันก็ จะทำให้คนเนี่ยมันมีเคราะห์หามยามซวยจะต้องทำพิธีบูชานั่นบูชานี่นะก็ว่ากันไปหมอดูได้ตังค์นะ คนกลัวก็เสียสตังค์ ผมก็เลยไม่ยึดเอาอาชีพหมอดูหรือโหราศาสตร์เนี่ยเป็นอาชีพ เพราะว่ามันแก้ไขอะไรไม่ได้เรารู้ทั้งรู้ว่าดวงมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ถึงเวลาเป็นมันก็เป็น ใครจะเอาอะไรมาแก้มันก็เหมือนกับกรรมของเรานั่นแหละเป็นเรื่องของกรรมเก่า ที่เราเคยทำไว้ก็ต้องเสวยผลของมัน นะเรื่องดวงดาว ถึงเวลาจะเป็นมันก็เป็นนะไม่มีใครจะแก้ได้หรอกหมอดูไม่ใช่ผู้วิเศษ จะมาแก้อะไรได้นอกจากหาเงินเข้าพกเข้ากับ กระเป๋าตัวเองเท่านั้น ดวงจันทร์เนี่ยมีอิทธิพลต่อโลกมาก น้ำขึ้นน้ำลง นะ ฤดูกาล จน มีอิทธิพลถึงระบบประจำเดือนของผู้หญิง ในเรื่องของโชคชะตา ดวงจันทร์นี่ก็สามารถจุดชนวนทำให้เกิดโชคดีหรือโชคร้ายได้ เมื่อดาวร้ายอื่นๆมีความพร้อม ดวงจันทร์จรเข้ามา สมทบกับปุ๊บก็เกิดเรื่องทันทีเลย ปี 2528 ตอนนั้นยังเป็นพระอยู่วัดเบญจมบพิตร ก็ มีอยู่วันหนึ่งเกิดสุริยคราสกลางวันน่ะ ไอ้ ผู้ชายคนหนึ่ง เกิดพ.ศ. 98 เกิดวันสุริยคราส มันเป็นเพื่อนของน้องชายก็มานอนเลื่อลังอยู่ที่กุฏิ ปรากฏว่าวันนั้นน่ะ มันเข้าไปห้องน้ำ เสร็จแล้วก็เงียบไปเป็นชั่วโมง เขาก็แปลกใจไอ้นี่มันเข้าห้องน้ำทำไมมันนานจังก็เลยปีนขึ้นไป ดูเอามันฟุบหน้า ล้มฟุบหน้าลง ก็เลยพากันงัดประตูออกมาพยาบาลกัน รอดตายไป ถ้าไม่มีใครอยู่แล้วมันก็ตายอยู่ในห้องน้ำนั่นแหละ ก็เป็นอิทธิพลเกิด วันสุริยคราสเกือบจะมาตายวันสุริยคราส คนไหนที่เกิดในช่วงจันทรุปราคาหรือจันทคราสหรือว่าสุริยคราส ในปีใดปีหนึ่งและลัคนาอยู่ราศีเมษหรือราศีตุลเนี่ยนะวันนี้ จะต้องมีเคราะห์ร้ายแน่ๆเลย ต้องเก็บตัวอยู่กับบ้านไม่ออกไปไหน แต่ถึงแม้จะอยู่ในบ้านก็ต้องระวังอ่ะ มันก็จะต้องมีเหตุการณ์อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างไอ้ที่เล่าให้ฟังนะขนาด อยู่ ในกุฏิอย่างนั้นนะเข้าห้องน้ำคล็อกประตูยังเกือบตายเลย ไปเป็นลมอยู่ในห้องน้ำ นี่มันได้เกือบครึ่งละ ดูว่ามันจะเป๊ะลึกตามที่ เป็นข่าวหรือเปล่า ขณะนี้ก็ อ้าว ขณะนี้ตั้งทุ่ม3 นาทีแล้ว อันนี้ที่ศรีสะเกษนะแต่กรุงเทพมันยังไม่ถึงเวลาที่เขาพูดถึงมันเป็นเวลาของกรุงเทพเนาะ อันนี้ทุ่ม4 นาทีแล้ว ยังเข้าไม่ถึงครึ่งเลย ยังคลายออกยังไม่ถึงครึ่ง ซื้อขาตั้งกล้องผิดมันไม่มีตัวจับคันโยก ก็เลย เวลาจะเปลี่ยนมุมเนี่ยมันก็เลยจะยากอยู่สักหน่อยหนึ่ง ทำให้เกิดการเคลื่อนตัวกลับไปกลับมาไม่แน่นอน ถ้ามีคันจับโยกแล้วมันก็ยังง่ายนิดเดียว ของราคาถูกอย่างเงี้ย ถ้าจะมีคันโยกราคามันก็จะแพงขึ้นอีกหลายร้อยอยู่เป็นพันนะ ราคาพันขึ้น ไอ้ตัวนี้น่าจะซื้อมาประมาณสัก700-800 บาท ซื้อไว้ตั้งหลายปีละ <coughs> มันก็ไวนะแป๊บเดียวมันก็กินขึ้นไปเยอะแล้วนี่เห็นไหม เอาอย่างนี้ดีกว่า ให้กิน คาบลงมาหน่อยหนึ่งแล้วก็มันจะขึ้นไปช้าๆเดี๋ยวมันก็โผล่ พ้นจากข้างล่าง พอมัน เลื่อนขึ้นไปกินข้างบนก็ค่อยๆขยับมันใหม่ ถ้าจะขยายให้มันใหญ่กว่านี้ให้มันเต็มนะมันก็ทำได้นะ แต่ว่า มันก็จะเลื่อนไปเรื่อยก็ลำบากในการขยับ ก็เลย ให้มันเล็กลง จนกว่าว่ามันจะสิ้นสุดแล้วจะเต็มดวงแล้วจึงจะขยายให้มันเต็มดวง อาจจะได้ดู ใกล้ๆชัดๆอีกทีหนึ่ง ตอนนี้มันกินขอบข้างบนขึ้นไปละ เดี๋ยวก็ขยับ รอให้มันกินเข้าไปขอบข้างบนไปสักครึ่งแล้วค่อยขยับ เวลาขยับทีหนึ่งมันก็เกิดการเคลื่อนการสั่นไหว ดู ไม่สนุกว่างั้น ครึ่งละ ครึ่งละขยับ เอา ขยับให้มันเห็นขนาดนี้แล้วเราค่อยๆดูมันโผล่ขึ้นไปเรื่อยๆ เห<laughs> มือนอะไรอ่ะ เหมือนครีบฉลามกลางทะเล <laughs> เดี๋ยวดูมันโผล่ขึ้นไปเรื่อยๆ ทุ่ม 10 นาทีแล้ว เพิ่งเข้าไปได้ครึ่งดวง ที่ถ่ายเนี่ยต้องการเก็บไว้เป็น ประวัติศาสตร์กันแล้วกันนะแต่โดยปกติแล้วเป็นคนที่ชอบถ่ายรูป เพื่อเก็บประวัติศาสตร์ส่วนตัว เจออะไรก็ถ่ายไปหมด อยู่ปากช่องก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็เอาไปตั้ง รอถ่ายกระรอกที่ลงมาหากินตั้งแต่เช้ามืด หาผลหมากรากไม้มาวางไว้ให้มันกินทุกเช้าแหละ ก็ถ่ายรูปไป ลงคลิปไม่รู้กี่ร้อยคลิปแหละใน YouTube อ่ะ มาอยู่ที่นี่แต่แรกก็ถ่ายอยู่ทั้งไก่ป่าทั้งกระจ้อน กระแต นกกระปูดอีกา ที่นี่มี แต่ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายแล้วล่ะ มันถ่ายไว้เยอะแล้วก็ไม่รู้จะถ่ายทำไม ไม่ว่าจะวันไหนดูก็เหมือนกัน อยากจะรู้ว่าตั้งแต่เริ่มต้นนะที่มัน คายตัวออกมา จนมัน ออกเต็มดวงแล้วเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลาสักกี่นาที เพราะว่าไม่เคยจับ เพิ่งครั้งแรกเนี่ยที่มีโอกาสได้มานั่งถ่าย คลิป จันทคราสหรือจันทรุปราคา นี่ก็หมดเวลา ของการถ่าย ช็อตแรกนะ ก็ครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วเนี่ย 8 7 6 5 4 3 2 1